คืบหน้าล่าสุด ดีเจแมน พัฒนพล และใบเตยสุธีวัน เจอกันครั้งแรกในรอบ 2 เดือน หลังถูกจับคดีแชร์ Forex 3D ทั้งสองขึ้นแถลงร้องขอความเป็นธรรมจากศาล เวลา 13.30 ของวันนี้ วันที่ 11 กันยายน 2566 ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนายอมรกุศลทนายความของนางสาวสุธีวันกุญชรหรือใบเตยอาสยาม และนายพัฒนพลกุญชรหรือดีเจแมน จำเลยคดีฉ้อโกงแชร์ Forex -3D ได้เดินทางมาที่ห้องพิจารณาคดีที่ 711 เพื่อรอตรวจพยานหลักฐานอีกครั้ง หลังก่อนหน้านี้ศาลมีคำสั่งให้เลื่อนนัด โดยมี ลุกชาญวิทย์ น้องชายของใบเตย มารอฟังพิจารณาคดีด้วย นอกจากนี้ยังมีซาร่าคาซิงกินีภรรยาของริวยังฮุนไซ หนึ่งในจำเลยคดีแชร์ Forex -3D เดินทางมาร่วมฟังพิจารณาคดีด้วยเช่นกัน ขณะที่อยู่ในระหว่างการพิจารณาคดีนั้น ใบเตยและดีเจแมนได้นั่งเคียงข้างกันเป็นครั้งแรกในรอบ 2 เดือนและมีการพูดคุยกันตลอดภายใต้สีหน้าเคร่งเครียด โดยทางด้านของดีเจแมนได้โอบกอดใบเตย ที่ร้องไห้ไม่หยุดเพื่อให้กำลังใจ ทั้งนี้ใบเตยได้ขึ้นแถลงต่อศาล โดยกล่าวว่าขอความเป็นธรรมจากศาลขอโอกาสออกไปทำงาน และทำหน้าที่แม่ดูแลลูก และล่าสุดขอเลื่อนการพิจารณาคดีอีกครั้ง หลังจากที่ทางด้านของดีเจแมนได้แถลงต่อศาลเช่นกันว่า ตั้งแต่ถูกกล่าวหา 9 เดือน 140 วันถูกคุมขังอย่างไร้ศักดิ์ศรีเสียชื่อเสียง จึงร้องขอความเป็นธรรมเพราะศาลเป็นที่พึ่งสุดท้าย